สาระสำคัญ โครงสร้างการผลิตประเทศอาเซียนที่แตกต่างไปในแต่ละประเทศ อาเซียนกำลังเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจ AEC ทำให้เกิดการเชื่อมโยงห่วงโซ่การผลิต ประเทศแต่ละแห่งมีจุดแข็งต่างกัน เช่น สิงคโปร์ ศูนย์กลางทางการเงิน มาเลเซีย อุตสาหกรรมเล็กๆ น้ำมันปาล์ม ก๊าซธรรมชาติ อินโดนีเซีย ตลาดใหญ่แรงงานจำนวนมาก ไทย เกษตรแปรรูป ยางยนต์ เวียดนาม กัมพูชา พม่า ลาว แรงงานต้นทุนต่ำ การลงทุนโดยจากต่างประเทศ FDI ที่ไหลเวียนเข้ามาในอาเซียน โดยนักลงทุนประเทศตามความได้เปรียบ ตัวอย่างการศึกษา โรงงานแต่ละชาติแบ่งการผลิตเป็นชิ้นส่วนวัตถุดิบในประเทศหนึ่ง ส่งไปประกอบในอีกประเทศหนึ่ง ส่งออกไปยังตลาดโลก รายการชี้ให้เห็นว่าความแตกต่างด้านฐานการผลิตของประเทศสมาชิกไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นจุดเกื้อกูลกันใหม่ สุดท้ายชี้ให้เห็นความท้าทาย เช่น การแข่งขันด้วยแรงงาน สิ่งแวดล้อม มาตรฐานเศรษฐกิจ และความเหลื่อมล้ำระหว่างประเทศสมาชิก ขอบคุณครับ
คาดการณ์ 10 ปีต่อมา ผลที่เกิดกับประเทศสมาชิก ประเทศที่มีแรงงานต้นทุนต่ำ เช่น เวียดนาม กัมพูชา เมียนมา ลาว จะพัฒนาอุตสาหกรรมเบาไปสู่อุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีมากขึ้น ประเทศที่เป็นฐานการผลิตหลัก ไทย มาเลเซีย ต้องยกระดับนวัตกรรม ไม่เช่นนั้นจะสูญเสียความสามารถในการแข่งขัน อินโดนีเซียจะกลายเป็นตลาดผู้บริโภคขนาดใหญ่อันดับต้นๆของโลก สิงคโปร์เป็นศูนย์กลางการเงิน โลจิสติกส์ เทคโนโลยี ความเหลื่อมล้ำระหว่างประเทศจะลดลงบางส่วน แต่ยังคงมีความต่างด้านคุณภาพแรงงานและเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงของประชาคมอาเซียน อาเซียนจะกลายเป็นห่วงโซ่การผลิตที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ตั้งแต่วัตถุดิบ การผลิต การส่งออก การลงทุนข้ามชาติภายในภูมิภาคเพิ่มขึ้น บริษัทจากไทยลงทุนในเพื่อนบ้านมากขึ้น และในทางกลับกัน มีระบบมาตรฐานร่วม แรงงาน สิ่งแวดล้อม สินค้ามากขึ้น การเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐาน รถไฟ ถนน ท่าเรือ ดิจิทัล ทำให้การค้าภายใน ภูมิภาคสะดวกขึ้น อาเซียนมีบทบาทสำคัญในเศรษฐกิจโลก เป็นตลาดเดียวแห่งแหล่งผลิตเดียว
สวัสดีครับกับผมนายธนภัทรขวัญดำ รหัสนักศึกษา 006 ประโยชน์จากการที่ได้รับชมนะครับผมก็คือ 10 ข้อ ข้อที่ 1 ได้เข้าใจภาพรวมของประชาคมเศรษฐกิจของอาเซียนครับผม 2. รู้จักจุดแข็งด้านอุตสาหกรรมและฐานผลิตของแต่ละประเทศครับผม 3. เข้าใจว่าอาเซียนมีความแตกต่าง แต่สามารถเชื่อมโยงห่วงโซ่ของการผลิตได้ครับผม 4. เห็นบทบาทการลงทุนจากต่างประเทศ FDI ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของภูมิภาค 5. ตระหนักถึงการพึ่งพากันได้ ระหว่างประเทศในด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมครับผม 6. ได้เรียนรู้กรณีศึกษาจริงของการผลิตและส่งออกในภูมิภาค 7. มองเห็นความท้าทายเช่น มาตรฐานแรงงานและสิ่งแวดล้อม ช่วยสร้างแนวคิดเชิงเปรียบเทียบว่า ประเทศไทยอยู่ตรงไหนในห่วงโซ่การผลิต 9. สามารถนำความรู้ไปต่อยอดในการเรียน การวิจัย หรือการทำธุรกิจในอนาคตครับผม 10. เพิ่มทักษะการวิเคราะห์ความแตกต่าง และศักยภาพการพัฒนาภูมิภาค ระดับภูมิภาคครับผม